ดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องบักนกบริการ เหมือนเคยครับ ปั่นเช้า วันนี้อากาศดีดี ร้อนอบอ้าวไปหน่อย แต่บรรยากาศโคตรได้เลยดู สุดยอด นี่แหละครับเหตุผลที่ผมทำไมถึงต้องปั่นแต่เช้านะครับ เพราะดูบรรยากาศดิ อากาศแบบบ้านๆรถไม่มี ดูครับบรรยากาศ สุดยอดนะ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีกิจกรรมนะครับ อาสา นะครับ ก็เดี๋ยวไปทำอะไรยังไงเดี๋ยวลงไว้ในคลิปแล้วกันนะครับ คอยติดตามแล้วกันเด้อ โอ้กล้วย กล้วยกล้วยกล้วย ไม่รู้กล้วยอะไรกล้วยหอม หรือกล้วยน้ำว้าไม่รู้นะ ปั่นไปเรื่อยๆครับ น้องหมาก็ วันนี้วันเสาร์ เออเออหลุม โอเคครับยังไงฝากกดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องบักนกเลยเด้อ โอเคไปแล้วขอบคุณสวัสดีครับ